กับเกม Xshot วันนี้ผมจะมาแบบ สอนบั๊กตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ ให้ขึ้นไปบนโน้นนะครับ ก็ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็กด สเป๊กบาร์ แล้วก็กด ดี เอส สเป๊กบาร์ ดี เอส สเป๊กบาร์ ดี เอส ดี เอส ได้กด D แล้วก็กด S นะครับ ไม่ใช่กดพร้อมกัน อ่าดูตามนะผมขึ้นมาลำโพงนี้ได้นะครับดูต่อ บางทีติดง่ายบางทีติดยากนะนี่ไงผมขึ้นไม่ได้แล้ว อ่านะฮะขออีกรอบครับ สเป๊กบาร์ ดี เอส สเป๊กบาร์ ดี เอส สเป๊กบาร์ ตัว D ตัว S ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมไปทิ้งใต้ description สามารถเบิกตรงนี้ได้นะ อ่า ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ